สวัสดีครับ ผม Mister Blue นะครับ วันนี้ก็จะมา Review Anime ในซีซั่นสปริง สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา Review เรื่อง Shadow House นะครับ Review นี้นะครับเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย Anime แนวลึกลับชวนน่าติดตามไปกับปริศนาบ้านเงาและตุ๊กตามีชีวิตช่วงแรกดำเนินเรื่องแบบให้เราตามไปได้เรื่อยๆ ทิ้งคำถามให้เราสงสัย บวกกับความลึกลับชวนน่าค้นหาภายในเรื่อง สุดท้ายเรื่องนี้ก็ตัดปัญหาทิ้งทุกอย่าง เฉลยแบบยัดเยียด ไม่รู้ว่าฉบับมังงะเฉลยแบบนี้ไหม เพราะอ่านถึงเล่มสอง ถึงบางสิ่งที่เฉลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้น แต่เหมือนจะเฉลยก็เฉลย ไม่โอเคเท่าไหร่ ทำให้สิ่งที่ตั้งคำถาม และตามมาทั้งหมดสูญเปล่า จากที่ดูลึกลับกลายเป็นแนวแฟนตาซีที่ภายนอกดูดี แต่ภายในแทบไม่เหลือความลึกลับเลย ตอนจบผมเฉยๆ มาแนวมิตรภาพเลย ตัวละครเงาต่างช่วยกัน ทั้งที่เป้าหมายหรือความคิดแต่ละคนต่างกันมาก ส่วนของงานภาพนะครับ งานดีมาก บรรยากาศ ความลึกลับ ทำได้ดีครับ ส่งตัวละครนะครับ ผมชอบการออกแบบตัวละครตั้งแต่ฉบับมังงะแล้วนะอีเลเมโกะเนี่ยน่ารักสดใส มองโลกในแง่ดี ขี้สงสัย แต่น้องก็เข้มแข็งดีนะครับตุ๊กตากับเงาเนี่ยแต่ละคู่จะต่างกันนะ ลิกกี้เนี่ยผมนึกถึงมัลฟอยในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ ท่าทางกวนๆอวดเก่งไม่แพ้กันเลยครับ ส่งเพลงประกอบนะครับ เพลงเปิดเพลงปิดทำได้ดีมากเลยนะ ฟังครั้งแรกนี่คือแบบชอบเลยนะ เพลงเปิด A Hollow Shadow เนี่ยให้ความรู้สึกถึงความลึกลับและเหมือนโชว์เปิดการแสดงครับ
ส่วนเพลงปิดนะครับในในเนี่ยน้ำเสียงการร้อง sound เข้ากับ Anime ดีนะครับ ส่วนตัวชอบทั้งสองเพลงเลยครับ สรุปนะครับจาก Anime แนวลึกลับน่าจะ dark กลายเป็นแนวมิตรภาพสดใสในความมืดมิดซะงั้นเรื่องนี้ดูได้นะครับ แต่อย่าคาดหวังว่าจะหักมุมหรือพลิกอะไรมาก แนะนำให้อ่านมังงะควบคู่ไปด้วยครับ ดูฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป และเว็บไซต์บิลิบิลินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนี้งานดีเว็บเด็กดีด้วยนะ มีเรื่องสั้นลงให้อ่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？